ยอเขาพระสุเมรุ
ท่ายอเขาพระสุเมรุ เป็นท่าที่ การป้องกันการหมัดต่อยหมัดของคู่ต่อสู้นะครับซึ่งเราจะใช้ย่อตัวหลบหมัดให้พ้นหมัดเขาหรือจะใช้ ลักษณะการใช้หมัดป้องก็ได้แต่ผมอยากจะเตือนว่าท่านี้นะครับเวลาจะต่อย ดูด้านข้างของผมนะครับเวลาที่เราจะต่อยนั้น อย่าพยายามที่เงื้อหมัดออกมานะครับ ให้ทิ้งหมัดขึ้นมาเลย ลักษณะการต่อยขึ้นไปลักษณะนี้นะครับใช้เอวพุ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็ท่าของแม่ไม้ จำไว้ เมื่อคำว่าแม่ไม้มันจะต้องต่อด้วยท่าต่อเนื่อง ถึงจะทำให้เป็นแม่ไม้ได้การต่อเนื่องของท่านี้จะสามารถทำได้หลายอย่างนะครับแต่ในหลายอย่างนั้นผมจะทำดูว่าท่าไหนบ้างเมื่อเราต่อยไปตรงนี้เราสามารถที่จะ ยกศอกขึ้นมาตีพร้อม นะพร้อมศอกเลยต่อยพร้อมศอก นะครับหรือดูนะฮะต่อย พร้อมศอก วิธีการที่จะ หายใจถ่ายน้ำหนักหักเอวด้วยกัน ต่อยพร้อมศอก อีกการหนึ่งก็คือ หมุนตัว ต่อย พร้อมเข่า นะ อย่าลืมนะครับใช้ ขาซ้ายเป็นแกนแล้วหมุนเอวเฉยๆอย่า เงยอย่างนี้นะครับอย่างเงยลงมาอย่างนี้ไม่ทำนะครับไปอย่างนี้ก็ไปเลย อย่าลืม หายใจถ่ายน้ำหนักหักเอว